ดูเรก1 2
มีขายตามปั๊มในห้องน้ำเคยไปอ่ะอันละ10 บาท มีเหรอ ถ้าตาม
แลกเปลี่ยนกันถามอย่างนี้แหละลูกถูกแล้ว นี่3 ทับอะไรนะ3/11ตอนนี้กำลังอยู่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ช่วงอภิปรายกลุ่มนะจ๊ะ ถามตอบ กลับไปกลับมา กับเพื่อน จะทำให้เรารู้มากยิ่งขึ้น นี่ไหว้ครูทุกครั้งที่เห็นหน้ามารยาทดีลูก
เซเว่นแม่งปิดก่อนบิ๊กซีทุกวันเลย
เห็นแล้วค่ะ เก็บภาพนักเรียนไว้ดู เวลาคิดถึง <laughs> ไอ้สุภาวีคำครูเหรอ เอ้า
เล่นปลามดลูกอายุเท่าไหร่ 35 ปี กูเห็นแล้ว ไม่ เก่งกูเห็น
น่ารักมากเลยลูกน่ารักมาก กิจกรรมกลุ่มของนักเรียนน่ารักมากเลย มีคนแอบหลับ เดี๋ยวคนหลับจะหักคะแนนครูบอกทำกิจกรรมกลุ่มมานอนหลับทำไม ไม่สบายไปห้องพยาบาลนะจ๊ะ ถามตอบลูกถามตอบ ไม่อ่านคนเดียวอ่านคนเดียวไม่รู้เรื่อง หมดเวลาอ่านคนเดียวแล้ว ต้องถามตอบกับเพื่อน โอ้กลุ่มนี้เข้มแข็งมากลูกเข้มแข็งมาก น่ารักมากเลย เดี๋ยวจะอัพลงใน YouTube ตามไปดูเด้อ เห็นหน้าเราเต็มๆเลยบางคนหน้าใหญ่มากนะคะ น่าจะกินข้าวเป็นจาน จานดาวเทียม อีก5 นาทีนะลูกอีก5 นาทีจะให้กลับบ้านเดิมนะจ๊ะ
ครูครับถ้ากินยาคุมเกิน2 ครั้งในชีวิตจะตายไหมครับ
ไม่ตายลูก
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งตาย
แท้งบุตรตกเลือด ท้องนอกมดลูกสำหรับสุภาพสตรีนะคะผู้ชายไม่เกี่ยว ผู้ชายอยากกินไหม
ไม่อะ
กินก็ไม่มีประโยชน์ลูก
ตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียว
อย่าฆ่าตัวตาย
ผู้ชายเนี่ยเป็นคนเอามาให้ผู้หญิงกิน นะ ผู้หญิงเขาไม่ค่อยเตรียมอะไรมาเท่าไหร่หรอกลูกเขาเตรียมแต่ตัวและหัวใจ แต่ผู้ชายเตรียมทุกอย่างให้ เตรียมกระชากความบริสุทธิ์ แล้วก็ยังโยนยาให้เขากินอีกกรุณาแสดงถ้อยคำสุภาพ ตบมือตบมือ เข้าใจว่าเป็นการปรบมือนะจ๊ะ กลุ่มนี้รู้สึกจะมีความสุขกับเรื่องเพศมากนะคะ <laughs> โอ้โห เกินเป้าเกินเป้า อ่ะข้างหลังว่าไงสาวสาว
ชอบมากเลยเรื่องเพศ
สาวสาวโรคเอดส์เป็นยังไงสาวๆรู้เรื่องไหมเนี่ย กลัวไหม ใครอยากได้ของฟรียกมือขึ้น เอาเอดส์ฟรีนะ เอดส์ฟรีเอาไหมลูก เอาป้าดูหน้าตาไม่น่ากลัวเลย อันนี้ว่าอีกแล้วลูก เองเบอร์อะไรเนี่ยหาเสียงตลอดเลย ผู้หญิงเขาอายเธออะ <laughs> ตายแล้ว